你生日快乐！
วันเกิดอิ่มแล้วเหรอคะ
อือฮึ
ได้นะไพ่ไพ่ซอ
乌董
อูหลงเนี่ย
乌董。
ป๊าป๊าวันนี้จะไปไหนคะ
拉拉婆。
ลาลาโพ
ลาลาพ่อ
ลาลาโพ คิตตี้จะไปไหนคะ
ที่จะไปยายาพ่อกับ เพชรเพชร
ไป拉拉。
เฮ้ยจะไปลาลาโพกับใครคะ
พ่อแม่
กับ
เฮลโลคิตตี้แล้วก็ไอจิ้มแล้วก็เฮลเชฟ
เจชิน เจชิน ไอ้โอ้โจซังละโอ้真的很牵动哎
刚掉下去那下。
哦
嗯，要要拆。
他自己走。
我们到 Mitsui Outlet 了วันนี้เรามากันนะคะสามพ่อแม่ลูกนะคะ พ่วงกับอาจิ้มกับเฉินเฉินเชน ดูซิวันนี้เราจะไปกินอะไรกันดีนะ อุ้ยตอนนี้คนน้อยมากเลย สงสัยเขาเพิ่งเปิดทำงานกัน เคยมาวันหยุดนะคะ คือไม่มีที่เดินเลยตอนเนี้ย นี่มาดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
在那边。
เราจะไปกินร้านไหนคะ จำไม่ได้นะ
别要，我们去那边走了，走了。
คนหัวเหม่ง คนหัวเหม่งงอแง
我也要一，那边也要一。
ยาโยอิโน นี่เปล่า
这个泰国也有。
是这里吗？哦，不是了，这里是เหมือนกับซิสเลอร์เลยนะคะ
这个也有。
No อ๋อ นี่ไงมันเต้าเลยเซียบูฮานะ เย้ ทอดเวอร์ มาดูเมนูกันดีกว่า วันนี้มีอะไรกินบ้างคะ อันนี้เป็นน้ำซุปนะคะ จะเป็นน้ำซุปแบบสองช่อง ไลเกอร์ อันนี้เป็นเนื้อนะคะ ผักสดทั้งหลาย อุ๊ย กินได้อิ่มเลย อันนี้ทำวอฟเฟิลได้นะคะ นี่ก็เป็นเค้กน่ากินมากลูกชิ้นหรือเปล่าเนี่ย
这个番茄姐姐。
นี่เป็น โซนน้ำจิ้มทั้งหลาย
然后拿给你，拿给你。
เป็นโซนเส้นทั้งหลายแพทพร้อมยัง อูด้ง
乌董乌董。
อูหลงเนี่ย นี่เป็นโซนเครื่องดื่มนะคะ เห็นสีแล้วก็น่ากินนะคะ นี่ กินอะไรดีอ่ะ ต้องถามเขาว่าให้กินกี่ร้อยชั่วโมงนะคะ จะกินให้หมดทุกอย่างเลยคอยดู
嗯，做面给你吃冷面。
มาถึงกินแค่อูด้งนี่นะลูก เอาใช่ไหม
筷子
เจ๊เชนโอ้ย นี่ชอบซังอ่ะ ทงทง ฮัลโหลเตรียมกินข้าวนะคะ เป็นแพ้เขาเอาขึ้นหน่อยมันโป๊ เซ็กซี่
Yeah, it's big. It's big that.
It's too big for you.
Too big.
I'm sorry.
Wow.
เฮ้ย อี อี อี
Ooh.
เฮ้ย เสียงดังอ่ะ เสียงดังยังเลยฮะเราอ่ะ หืม来偷拍你。你在说什么？
夹菜，
夹菜。
菜头。
อืม ตามติดชีวิตพี่หยุนหนึ่งวันนะคะ เขากินอะไรบ้างไปแอบดูดีกว่า จีจ้า อันยอง
来喽，请取蓝光铜板上的餐，取完餐请在屏幕上的完成。
นี้ยังไม่ได้สั่งนะคะ แต่ว่าเขาเอามาให้ทั้งหมดก่อน เพื่อให้เราได้รับรู้ว่าอะไรอร่อยบ้าง หลังจากนั้นถ้าเกิดเราชอบอันไหนค่อยสั่งเพิ่มนะคะ
还是想，就是有 Q R code 可以扫，翻成弄来放摸手
ว้าว
ว้าว
它就是叫
ว้าวคนนี้
เมื่อกี้มามาเอานี้มาไว้ตรงนี้แต่ว่าหนูเอาหนูก็เอาค่อยๆเอามาใส่ซอสแทน
เก่งมาก วันนี้หมามามัดตึงสุดๆหมามาโมโหที่เมื่อวานหัวกระเซาะกระเซิงนะคะ ทุกคนดิฉันจัดให้แล้วนะคะ อันนี้ ผมเป็นลูกท้อเลย ขอโทษนะ ถ้าเกิดไม่มัดอย่างนี้กลัวหนูดึงออกแล้วมันจะกระเซาะกระเซิงอะลูก
เสียสละให้มามากินเถอะ กินอะไรเล็กๆมาก
เย้
แอบกินส่วนเรื่องที่เสียสละให้มามา
เป็นมาม่าไหม
เห็น
โอเค
ถือกล้องได้ไหมอ่ะ
<laughs> หายไปมามาเลย
我脑
นะป๊าป๊าทำงี้ <laughs> ไอ้เจ้า เนี่ย ไอซียูอะจุงอะจุงไหนไม่ต้องทิมเข้าไปโอเคอิ่มแล้วเหรอคะ
อือฮะ
ได้อะไรมา
ย่อม
น่ากินมากไหนกินโชว์เลยหรอกอืม
ไม่มาม่ารู้ไหมว่าไปแล้วกระเป๋าไอศครีมรสนมมาก่อนเสร็จแล้วเราเดินไปถึงที่นู่นใช่ไหมแต่หนูจะไข่มุกป๊าป๊าจะไข่มุกไหมก็จะเอาหนูไม่เห็นเลยหนูไม่เห็นเลย
มันคือแบบมันแมทกันมากเลยนะเนี่ยไหนขอนิ้วหน่อยขอนิ้วหน่อยหนึ่งสองสามตึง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 
玩具，你的玩具。
เอาอ่ะ睡觉了，我帮你推车。
在车站门口。
OK，还你走吧，吃饱了开心吗？还要吃什么吗，大弟？
อือฮึ
现在我们要结账了，然后去买饮料。这里也有饮料，但是我们不想吃，因为如果
ป๊าป๊าหนูขอไปนั่งก่อนนะ
同一个地方吃全部，那不好玩。我们要一个地方吃一个食物。虽然有很多食物要吃，但是我要吃火锅。然后如果我们要吃饮料的话，我们要去别的地方买。哈哈哈哈。เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ป๊าป๊าขอไปมามาเจอมา
เดี๋ยวดูซิว่าป๊าป๊าจะขั้นขั้นเจนไอแพทไหมอันนี้เดี๋ยวมาม่าวันนี้ใช่ป๊าป๊าเจนจะขั้นเจนนี่ไหมป๊าป๊าแพท不见了
对，没错，上九五月九号，番茄酱吗？
ป๊าป๊าอาแพท 不见了
再帮你点菜王，口味改变成特色吗？
เอ๊ะอยู่ไหนนะอุ้ย他们笑你，他弟他们笑你。อันนี้อันนี้有人有人刚刚经过，然后看见你，他会笑。嗨，你你看得懂吗？
อ่า
ดูซิมีอะไรกินบ้าง
อันว่าอะไรอ่ะ
อันนี้อ่านว่าอะไร
มาม่า มาม่า
Mama with floor guide
มาม่าฟลอร์ไก่
กินอะไรดีเนาะใช่ไหมคะ可以帮妈妈找吗？
这样是吗？
有什么店看起来好吃吗？妈妈想吃饮料，妈妈想喝饮料，帮他看一下。
没有，没有，
这里啦，
没อ่ะ จะ
อันนี้อาหารไทย เฮ้ยใช่ไหม不知道。
เซล
这看起来好像妈妈想吃那个。拍拍手了。
啥？
我可以最慢两点半离开这里，
呀，拍拍手。
我去直接去接你一下。
谁是
哎
甜甜圈？不是，谁是陈时轩？
陈志轩变甜甜圈的啦。
甜甜圈。
哈哈哈哈哈！
爸爸以后，爸爸以后我要我要叫他甜甜圈。
好啦，
甜甜圈，拍拍手。
还是
哈
这边。
ป๊อปมาร์ท
มาค่ะ肚子。
อันนี้ค่ะ拍照。哎，一二三，一二三，哎，看看这里，Pop Mart รอปช็อปน่ารักจังเลย
妈妈ดู
拍拍你想要哪一个？
我想要，
啊，这个可爱呀！
我
那妈妈没有看见。
这个这个这个，
啊，这个แบบดูดูดูแบบดูแบบแปลกๆดี
我喜欢这个
เป็นศิลปะดี
这个这个，你们เหมือนศิลปะมากกว่า
นี่นี่ก็น่ารัก อันนี้เทเลทับบี้อะ
มาแม่จะถึงอันไหนมาแม่
แล้วก็เจอเทเลทับบี้อะ
ฮะ
เทเลทับบี้ เทเลทับบี้ลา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  นี่นี่น่ารักเหมือนมาว่านี้ดูเหมือนเป็นแบบการ์ตูนเลยอะ
อะไรอ่ะ
เหมือนเป็นแบบการ์ตูนที่เขาวาดอะไรเงี้ยน่ารักนะ
มาม่าค่ะแต่หมออยากได้หมอว่าอยากได้กล่องสุ่มอันไหน
เอ อ มาม่าเหรอ มาม่าอยากได้ เนี่ยพี่เป็นรูปตุ๊กตาอ่ะ โอเค
อันนี้เหรอมาชอบไหมอันเนี้ยมันมีนะ
ก็ชอบนะ นี่เห็นไหมคะ
เออเยอะมาก
ฮัลโหล นี่มีวูดดี้แล้วก็ Toy Story เต็มเลยนะคะ แล้วก็มีอะไรคะซูโทเปีย ป๊าป๊าต้องมาถ่ายวะ เออ มาแล้ว บ๊ายบาย เนาะ我要去
อะไร
ตามมา follow me
เฮ้
follow me follow me come on
เฮ้ วันอันนี้คือวันใหม่แล้วนะจ๊ะ ทำอะไรจ๊ะหมามาก็สวย
วันนี้นะคะเราตอนนี้นะคะเราอยู่กันห้ามเปลี่ยนมุมกล้อง วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ Lalaport นะคะ เป็นมิตซุย Outlet ที่ไต้หวันนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับไทยนะคะ เราพามาเที่ยวชมที่ Outlet กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างไปเลย เข้ามา
Come on.
อันนี้คือ นี่ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งมันเอาหน้าเอาเลยแม่มันเผ็ด
นี่เอานี่
ไหน
แล้วก็ซูมเข้าไปข้างในดูไปซูมดูของข้างในที่มีอะไรบ้างไหนเฮ้ยหน้าแต่ขึ้นแล้ว
เนี่ย
แล้วก็ดูว่าโอ้ย
อุ้ย
โอ้ย่
นี
เอาไกลๆด้วยจะได้เห็นชัดเออ
นี่ ทั้งหมดของนี้มันน่ารักมาก
อ่าไปดูต่อค่ะไปดูต่อค่ะตามดิฉันมานะคะนี่แต่ว่ามาม่าจะตัดเป็น vlog ของน้องแพทเอง
รองเท้าตลกจังไหมคะ ว้าว stylish
This one. Here, look at this. It's like a Blippi. Hi everyone. Let's go. Now we are in the toy. Uh, not toy. <laughs> Now we are in the Mitsui Outlet Lalaport. Okay, let's see what's going on here. What? What?
Two.
Go.
Go kiss down on the moment get is down.
It is เอ่อข้างหลังก็มีสวยนะคะ ข้างหน้าเป็นตุ่มๆ ข้างหลังเป็นตุ่มๆน่ารักเลย You see, you see, what is this?
Monster.
Wow. Come on, what is Wow. See, come closer, closer. แล้วก็เปิด
อันนี้คนไปทำอะไร
แล้วต้องดูต้องต้องดูว่าข้างในนี้เขาถ่ายอะไร
เหมือนคนไประบายสีเลยอ่ะ
แล้วก็ค่อยๆค่อยๆถ่ายไล่อ่ะถือมาถือดีๆหนูก็ถ่ายแล้วก็อันนี้ไม่อยู่ข้างบนหนูก็ถ่ายไว้
Come on here. น่ารักอ่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
มันเหมือนแพนเค้กเลยอ่ะ
ไหนอ๋อมันคือเทปมันคือเทป
มันเป็นเค้กแต่ว่ามันรูปภาพเหมือนแพนเค้กเลยอ่ะ
ใช่
ทำไมเขาทำเค้กจัง
นั่นสิ
Come on, let's go to happening places.
ไปเร็ว มามาว่าอาชีพใจต่อหมวกมัน
Go. Let's go clip up. I'm gonna eat donut instead.
นี่คนฝึกเป็นยูทูบเบอร์ตัวน้อยนะคะไหนดูซิทำได้ประมาณไหนกันเลยอ้าวไม่ใช่เทนเทนเชื่อหรอ
这个，
แต่น่ากินมากนะ
啊，啊这个，
ว้าว
啊这个，
น่ากินมากเลยนี่เป็นชีสหรือเปล่า father
草莓跟巧克力哦，
这个，
这草莓跟巧克力哦。
ไหน
กินกันเลย
ตกใจนึกว่า <laughs> อร่อยใช่ไหมนี่ชื่อ印度人ไหมฮะ为什么关好了ฮะ为什么关好了
เลี่ยน
เลี่ยน
รสชาติเหมือนกันอ่ะ
ปึ้ง 吃一口就不吃了吧ฮะ
เลี่ยน
ถึงแล้วนะคะร้านน้ำของแม่เบลที่ทุกคนใจดีพามาซื้อนะคะถึงข้างล่างสุดนะคะงบสุดอะไรดีนะ
ชามะนาว
no ชานม
ชา
คาราเมล
ไข่มุก
อ๋อ no
กับ
เอาชาอะไรที่มันแบบ比较 fresh 是什么
ส้มโอกับมะนาว
เอาส้มโอมะนาวอันนี้นะคะเขาเล่นคำนะคะสไลม์เท่ากับ smile เฮ้ยมันใช่อ่ะทำไมเขานึกออกวะทำไมเรานึกไม่ออกวะเนี่ยมันดีมากเลยอะสิมันมุ้งมิ้งนุ้งมิ้งอะดูนี่ดูดูนะอันนี้นะคะเป็นสถานีทำสไลม์มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือกสีได้อุ้ยเป็นสไลม์น่ารักมากเลยอะน่าสนใจมากเลยอะไม่รู้อะแพทจะโดนตกหรือเปล่านะแต่แพทหนูชอบไหมลูก
我要玩。
เดี๋ยวชี้ว่ามีไหมบ้าดูมีสไลม์เต็มเลยนี่น่าจะเป็นดินวิทยาศาสตร์ห้ามจับนะคะ
มามาดูมามาดู
เอ๋โอ้อะไรคะฮาโลวีน
ไหน
后面后面ฮาโลวีนวิโบโบ bubble slime น่ารักน่ารักมากน่ารักมากบอกไม่ไหวแล้วมีชีสจิ๋วด้วยนี่นี่นะคะให้มันเข้ากับวันฮาโลวีนไปนิดนึงนะดูดิมีคนนึงไม่ยอมออกนะคะมีคนไหมตอนนี้เราออกมาจาก Lalaport แล้วนะคะเดี๋ยวเรานี้เราจะไป
没袜
รับเหมยเหมยที่โรงเรียนกัน
没袜子。你是
你是大蟹的屁股
姐姐在想。
啊，这里เหมือนเยาวราชเนาะ
ใช่
走吧，我们来接妹妹，现在妹妹下课了。哟，太开心了。
你在吃什么？可以吃吗？可以呀。
通通啊，汤汤，你冷吗？你好开心哦。
我那你们就要回去了吗？
我要回去。
我不要。
我不要啊！
等下也要来了。
阿比桶啊！ไป去车那边，车子在那边。
要讲他的行动吗？
对啊，十天了呢，有点累了呢。不要不要不要。
男生女生配。
欸，男生女生配。
我爸，爸爸。
欸。男生女生配。
你好厉害啊！
爸爸。
那就是
哎，这这。ฮะ
啊，你有茶吗？
我อยากกินชาร้อน
不要咬我！不要咬我！
มาดิ
不要。
不要。
โอ้หมดแล้วค่ะ
ป๊าป๊ากินหมด
嗯，
กินหมดแล้ว
我开始讲。
กุ้งกุ้งกินก่อน
对。
好吃吗？เป็นเนื้อแพะนะคะ แม่好吃ไหม
เลือด
ต้มเลือดหมู
อันที่ไม่ถึงนี้กลับมาแล้วโลลง
ฮะ
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดเหรอ
这么好。
เราอยู่เนี่ย
一二三，祝你生日快乐！
生日快乐，祝你生日快乐，
来看。
祝你生日快乐，祝你生日快乐。Happy birthday to you, Happy birthday to you, Happy birthday to you,
看看妈妈，看妈妈，看妈妈，Happy birthday
Happy birthday to you，耶！看
to you。
耶！
妈妈。
拍照耶！
哦，
我刚刚才想到，
哦，
对呀，有冰淇淋吃哎，
这边是这边是。
坐下，坐下，坐着吃，坐着吃。
坐着吃。
เอามาขอจะเปลี่ยน
<laughs> 你吃的都是嘴巴，你看那妈妈，妈妈拍你，
啊，一二三，拍笑，你笑，一二三，一、一、一、一。
耶耶。
อันนี้ชื่อพิมเพี้ยน
买买的那个两包纸
笑。
เออ
买没有买多？
เอาโอเอ
啊？
อ่ะ一二三，นิ่งนิ่งไอ้
就买了两盒芝麻汤圆，
阿公看牙齿，
买了一个小汤圆，
你
嗯。
再买了三包葱油饼，因为
好了，
好了。
葱饼没有。
这边买啊，
<laughs>
嗯。
这边还有另外一家，你是咧？
这边。